นี่ครับดูนะครับการจับแสงไฟของมันมันจับตรงที่ใบของมันเลยเห็นไหมฮะกับลายกระหนกเห็นไหมครับ นี่ผ้าชิ้นนี้มันจับแสงไฟนะครับแล้วก็ลายกระหนกของมันจับด้วยเห็นไหมฮะสองมิตินะครับบางมุมก็ไม่มี ทองอร่ามขึ้นมาเห็นไหมครับบางมุมก็ขึ้นเขาเรียกว่าสองมิตินะครับผ้าม่านจากเดอะFRAABRICนะครับ สนใจนะครับเมตรละ149นะครับหน้ากว้าง150เซนนะครับราคาเท่ากันนะฮะ เป็นไงครับโดยรวม ทั้งผืนนะพอเป็นผ้าม่านแล้วสวยนะครับนี่เห็นลายขับกับแสงไฟไหมครับด้านล่างใบมันขึ้นมาเลยสะท้อนขึ้นมาเห็นไหมฮะ เป็นสีทองเลยครับเห็นไหมครับนี่ หมุนกล้องให้ดูเห็นไหมขึ้นตามกล้องเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ทองอ่อนขึ้นตามกล้องเลยประกายทองเห็นไหมครับ นั่นละนั่นละอ้าวชะแวบ มาดูลายนี้ต่อไปนะครับลายเดียวกับเมื่อกี้นะครับแต่ตัวนี้ออกเป็นสีน้ำตาลทองนะครับเมื่อกี้มันสีน้ำตาลนั่นเองนะฮะ เมตรละ149 บาทหน้ากว้าง150เซนนะครับตัวนี้เป็นสีน้ำตาลนะฮะ สนใจสั่งซื้อนะครับ ID Line